ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมมาขยี้เรื่องราวในวงการบันเทิงแล้วค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราจะส่องกัน 7 นางเอกค่ะที่ออกจากช่อง 7 SD ผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระนะคะแต่ละคนค่ะต้องบอกว่าเดินตามเส้นทางของตัวเองทั้ง 7 นางเอกนี้เป็นใครกันบ้างและทั้ง 7 นางเอกนี้เส้นทางในวงการบันเทิงของเขาและเธอนะคุณผู้ชมคะเขาจะโด่งดังขนาดไหนหรือว่าเขาทำอะไรกันบ้างมาดูกันค่ะเริ่มต้นกันเลยค่ะ7นางเอกคนแรกเลยนะคุณผู้ชมค่ะอย่างน้องใหม่ดาวิกาค่ะสาวคนนี้ค่ะฝากผลงานไว้หลากหลายผลงานที่โด่งดังและเรียกเรตติ้งดีมากๆอย่างละครเรื่องนางชฎานะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้กลับมา rerun แล้วเรตติ้งก็ยังคงดีอยู่นะคะและการโคจรนะคะน้องใหม่ดาวิกาเนี่ยหลังจากออกจากช่อง 7 SD น้องใหม่เนี่ยก็ไปร่วมงานกับทางช่อง 3 SD ด้วยร่วมงานกับทางช่องวันด้วยนะคะรวมไปถึงค่ะผลงานแต่ละชิ้นของน้องก็เป็นผลงานที่เรียกว่าเติบโตไปตาม step นะคะซึ่งปี 2565 เราจะได้เห็นผลงานแบบเต็มรูปแบบนะคะของน้องใหม่ดาวิกาอีกหลากหลายเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางช่องวันทาง GMM 25 รวมไปถึงค่ะในส่วนของช่อง PPTV นะคะจังหวะหัวใจนายสะอาดค่ะก็จะได้ชมเร็วๆนี้เรียกว่าน้องใหม่ดาวิกานะคะเส้นทางการแสดงเนี่ยสุดยอดและในส่วนของการเจริญเติบโตในวงการบันเทิงน้องเติบโตได้ดีมากๆค่ะมาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคนนี้นะต้องบอกค่ะว่าถึงแม้ว่าเธอจะออกจากช่อง 7 SD มาสักพักหนึ่งแล้วหลายๆคนก็ยังจำภาพยังจำนะโลโก้ความเป็นช่อง 7 บนตัวของน้องคนนี้นะคะนั่นก็คือนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจจามิกรค่ะถึงแม้ว่าผันตัวเองไปเป็นนักแสดงนะคะเป็นดาราในสังกัดของทาง True นะคะแต่ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าน้องแพนเค้กเนี่ยผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระสามารถทำงานและสามารถร่วมงานกับหลากหลายช่องได้เราจะเห็นว่าอีกหนึ่งบทบาทของน้องแพนเค้กกับการนั่งแท่นเป็น commentator นะคะในรายการมาม่านะคะและสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะน้องแพนเค้กเป็นอีกหนึ่งคนที่ ไม่มีข่าวเสีย ไม่ค่อยมีข่าวฉาวให้เราได้เห็น และล่าสุดการเติบโตอีกหนึ่ง step ค่ะคุณผู้ชมนั่นคือบทบาทพิธีกรนะคะกับทาง Workpoint จะประกบกับป๋ากิ๊กฝีไม้ลายมือของน้องแพนเค้กในบทบาทพิธีกรจะเป็นอย่างไร ก็รอติดตามค่ะ ส่วนในส่วนของซีรีส์ในส่วนของภาพยนตร์เนี่ยเราจะได้เห็นฝีมือของน้องแพนเค้กอยู่บ่อยครั้ง เรียกว่าคนนี้เนี่ยเชื่อขนมกินได้ ฝีมือเจ๋งสุดยอดกันเลยทีเดียว คนต่อไปค่ะคุณผู้ชมขาอย่างน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนก หลังจากที่ออกมาจากช่อง 7 SD ค่ะ ผลงานแต่ละเรื่องเป็นผลงานชิ้นโบแดงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นหลงไฟนะคะโอ้โห เรียกว่าถล่มทลายค่ะ หรือใบไม้ที่ปลิดปลิวเรตติ้งก็ดีมากๆ กระแสการตอบรับดีได้รับรางวัลจากหลายสำนักเลยนะคุณผู้ชม น้องใบเฟิร์นตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นในส่วนของ ละครไม่ว่าจะเป็นทางช่องวัน ไม่ว่าจะเป็นละครทางช่อง 3 SD นะคะ สีเนหาสารีกับสร้อยสบันงา ฝีมือของใบเฟิร์นสุดยอดมากๆค่ะมาอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมค่ะคนนี้ก็ถือว่ามีฝีไม้ลายมือที่ดีมากๆนะคะอย่างน้องโบเมลดา โบเมลดาค่ะออกจากช่อง 7 SD เนี่ยนะก็ไปเป็นนักแสดงในสังกัดของทางช่อง 3 SD มีผลงานมากมาย ได้ประกบกับพระเอกเบอร์ต้นๆของทางช่อง 3 SD อย่างล่าสุดนะคะอีกหนึ่งเรื่องที่จะไปประกบกับหมากปรินค่ะ คาดว่านะคุณผู้ชมค่ะในปี 2565 นี้เราจะได้ดูผลงานและจะได้ชมฝีมือของน้องโบเมลดาอย่างแน่นอนนะคะอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชม น้องขวัญอุษามณี สาวคนนี้หลังจากที่ออกจากทางช่อง 7 SD ก็มีงานอย่างต่อเนื่อง มีงานละคร มีงานภาพยนตร์ มีงานเพลง หรือว่าในส่วนของงานอื่นๆ ที่น้องเติบโตขึ้นมา มีติดต่อเข้ามาเยอะมากๆ แต่น้องเนี่ยก็เลือกรับในส่วนของงานที่ตัวเองเนี่ยรับได้นะคุณผู้ชมขาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่อนาคตไกลในเส้นทางบันเทิงเลยนะคะ มาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมขาคนนี้เนี่ยเยลำนำแม่ลำนำของเราค่ะ อย่างน้องกลิ่นอัษฎาพรนะคะเป็นอีกหนึ่งสาวที่ฝีมือการแสดงเนี่ยโอ้โหคมในฝักมากๆ ฝีมือเจ๋งมากๆ เก่งมากๆนะคะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ หลังจากที่ออกมาจากช่อง 7 SD เนื้อหอม มีผู้จัดหลายๆค่ายรุมตอม และอยากจะได้น้องมาร่วมงาน ปีนี้ค่ะ ผลงานของน้องเนี่ยเราจะได้ชมกันหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะ มาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งคนเรียกว่าแจ้งเกิดจากเวทีการประกวด Miss Teen Thailand อย่างน้องเชียร์ฑิฆัมพรค่ะ หลังจากที่น้องเชียร์เนี่ยนะออกจากทางช่อง 7 SD ค่ะ ก็มีงานละคร มีงานที่เติบโตมากยิ่งขึ้น และล่าสุดค่ะน้องก็เป็นผู้จัดละครด้วย เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางการเติบโต และน้องยังเป็น CEO กับผลิตภัณฑ์ของตัวเองด้วยนะ เติบโตบนเส้นทางบันเทิง เติบโตบนเส้นทางธุรกิจ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่อนาคตไกลมากๆค่ะอ่ะทั้งหมดนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะคะว่า เป็น 7 นางเอก 7 รหัสลับนะคะที่เติบโตบนเส้นทางละคร เติบโตบนเส้นทางสายบันเทิงได้เป็นอย่างดี วันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้ว คุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube TikTok search ไปได้ ติดตามไปได้ที่ Maya Hot News ค่ะ รับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา 17:30 น.และรับชมเราผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะ ที่ Maya Hot News ช่อง 52 SD รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชม ตอนนี้เล็กซี่ขอตัวไปเป็นนางเอกคนที่ 8 คนที่ 9 คนที่ 10 ก่อนค่ะ